ตอนแรกนะคะก็มี หนูคิดว่าความแตกต่างมันอยู่ที่ จำนวนนักเรียนนะคะกับจำนวนครูว่าตอนแรกก็มีเพื่อนแค่ 4-5 คนต่อห้องนะคะครูก็เข้าไม่ครบชั้นแต่พอมาอยู่โรงเรียนนี้ก็มีเพื่อนเยอะขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วครูแต่ละชั้นก็จบมาทางด้านที่ท่านสอนโดยตรงเลยค่ะแล้วก็สอนได้ดีค่ะส่วนข้อเสียหนูยังมองไม่เห็นนะคะ โรงเรียนบ้านมอนค่ะ
บ้านมอนตอนที่น้องเรียนเนี่ยเรามีเพื่อนต่อชั้นประมาณกี่คน
ต่อชั้นเหรอคะประมาณ10 กว่าคนค่ะ
10 กว่าคนเนอะ
ค่ะ
พอย้ายมารวมกันแล้วเนี่ยตอนม.3ป.3เนี่ย
ค่ะ
มีเพื่อนเยอะขึ้นไหม
เยอะขึ้นค่ะ
กี่คนครับ
20 กว่าแล้วค่ะ
20 กว่าคนการเรียนการสอนแต่ก่อนนี่เป็นคละชั้นไหม
ค่ะคละชั้นค่ะ
คือในหนึ่งชั้นเรียนเนี่ยเราต้องเรียนกับน้องหรือเรียนกับพี่ด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะเพราะว่าครูเขาสอนไม่ครบชั้นค่ะครูมีแค่ 2-3 คนแล้วห้องมันมี8 ห้องเงี้ยค่ะถ้าไม่คละชั้นก็แบบสั่งงานแล้วก็ไปอีกห้องนึงดูแลไปดูแลมาอย่างเงี้ยค่ะมันเดินไปวนมา
เราเห็นข้อเสียของการคละชั้นหรือการที่ครูไม่ได้อยู่ในชั้นตลอดอะไรบ้าง
หนูว่ามันการเรียนการสอนมันไม่ค่อยดีค่ะมันไม่สามารถอยู่กับครูได้แล้วมันไม่สามารถให้คำแนะนำว่าสอนได้เต็มที่ค่ะ ค่ะแล้วค่ะ
ไม่ขาดแล้วใช่ไหม
ค่ะตอนแรกค่ะ
ตอนที่ยังไม่ยุบรวมเนี่ยมันยังไม่ค่ะ43ใช่ไหมคะที่รวม
ค่ะ 43
ที่ยุบรวม พี่จะถามว่าไอเรื่องตอนคละชั้นเนี่ย หรือว่าครูสอนไม่ครบไม่ครบชั้นเนี่ยต้องมาสั่งงานแล้วเดินไปสอนห้องอื่นเนี่ย มันมีผลต่อสมาธิหรือการเรียนรู้ของเราด้วยไหม
มีค่ะหนูคิดว่ามีเพราะว่า เพื่อนๆจะ แบบ เรียนไม่ค่อยนะคะไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าครูไม่สามารถอยู่กับเราตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะเราสั่งงานบางทีเราไม่เข้าใจเราก็ไม่สามารถถามได้เพราะว่าครูไม่อยู่ในห้องเงี้ยค่ะ